เราข้ามไปดูฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับวันนี้ครับไทยลีก สองพันสิบเจ็ด นัดที่ สอง ของฤดูกาลนะครับคู่น่าสนใจอยู่ที่ราชนาวี เอฟซี จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา ความพร้อมล่าสุดนะครับของฝั่งเจ้าบ้านราชนาวีนะครับภายใต้การนำทีมของคุณสมชาย ชวยบุญชุมนะครับเกมล่าสุดนะครับเกมแรกของฤดูกาลนี่บุกไปพ่ายรองแชมป์เก่าแบงคอกยูไนเต็ดมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งอีกทั้งวันนี้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานปังซึงฮวานะครับแข้งรายใหม่ที่ยังไม่ฟิตส่วนแกนหลักรายอื่นอยู่กันครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกาฟาโดโรซิมี่โรดิโกเวอร์จิริโอ จุนสนะนำคาทิสอนขณะที่บิยอนเรนิมันเน้นก็คาดการณ์ว่าน่าจะนั่งเป็นตัวสำรองก่อนในวันนี้นะครับเพราะว่าก็ยังเล่นไม่เข้ากับแท็กติกที่วางเอาไว้ครับส่วนทีมเยือนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของรันโกโปโปวิชครับล่าสุดพาปราสาทสายฟ้าเปิดบ้านเสมอกับชลบุรีไปสองประตูต่อสองเกมนี้ต้องรอเช็คความฟิตของสองแนวรุกอย่างเดียโก้หลุยส์ซานโตแล้วก็โรเจริโอคูตินโญ่ส่วนแกนหลักที่เหลือยังพร้อมหน้าพร้อมตากันลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับโกซุนกิสุเชาว์ นุชนุ่มจักรพันธ์แก้วพรมชักสันเอเวลิโนโคเอโยนะครับคาดการว่าสิบเอ็ดตัวจริงที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับกรกฎวิริยะอุดมสิริกรวิทย์นาวิเศษชิติพัฒน์ทันกลางโซวี่ออเตเซนสุเชาว์ นุชนุ่มนฤบดินทร์จักรพันธ์โกสุนกิบดินทร์ผาลาและสุประชัยใจเด็ดครับก็จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้นะครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองพันสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับมีด้วยกัน สี่ คู่นะครับเริ่มเปิดหัวกันด้วยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการเยือนของศรีสะเกษ สิบแปดนาฬิกาซูเปอร์พาวเวอร์ดวลกับบางกอกกลาส เอฟ ซี นะครับ สิบเก้านาฬิการาชนาวี เอฟ ซี เจอกับบุรีรัมย์และ ยี่สิบนาฬิกาครับไทยฮอนด้าทีมน้องใหม่ดวลกับแบงคอกยูไนเต็ดครับ